สวัสดีค่ะลิลลี่คนผู้หายนะคะมื้อนี้ก็ สิมาแกงอ่อมหวายเนาะค่ะ นี่คือหวายนะคะที่ปอกแล้วก็ต้องแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งเนาะค่ะ แล้วเราก็สิไปต้มในน้ำเดือดๆถ้าหม้อบ่เดือดนี่ ห้ามเอาหวายลงเด้อค่ะ ค่ะส่วนประกอบของอ่อมหวายเนาะค่ะนี่ก็คือหวายที่ต้มสุกแล้ว นี่คือน้ำยานางนี่ก็คือเนื้อหมู หมูนี่ต้องเป็นหมูติดมันเด้อค่ะมันจัง สิแซ่บเนาะ อันนี้คือเครื่องเคียงเพิ่นก็คือพริกสดหอมแดง ตะไคร้ใบมะกรูดใบแมงลัก อันนี้คือผักติ้วนะคะอันนี้คือเห็ดนางฟ้า อันนี้ก็คือข้าวเบื่อ คนอีสานบ้านเฮาสิรู้ดีเนาะค่ะว่า เฮ็ดให้ อ่อมมีรสชาติเนาะค่ะถ้า อ่อมบ่มีข้าวเบื่อนี่คือ บ่ให้กินก็ช่างเนาะค่ะ เฮาก็สิ ตำข้าวเบื่อใส่กับพริก ใส่กับหอมแดงเนาะค่ะ ก็ตำแล้วก็ นี่ก็สูตรของอีแม่เนาะค่ะก็สิมาแบ่งหวายออกเป็นสองส่วนเนาะส่วนหนึ่งนี่คือเอาไว้ ใส่ในแกง อีกส่วนหนึ่งนี่คือ ตำใส่ อยู่ในพริกในข้าวเบื่อที่เราตำนะคะคือ สิเฮ็ดให้อ่อมหวายนัวเนาะค่ะ สูตรอีแม่เลาสอนไว้แล้วว่าให้ตำครึ่งหนึ่ง ให้เอาไว้ครึ่งหนึ่งเวลาแกงก็ คืออันนี้ก็ใส่ลงไปอันนี้คือตำ ใส่กับน้ำข้าวเบื่อยานางเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็คือข้าวเบื่อเนาะค่ะคือหอมแดงคือพริกตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำแล้วก็ หวายส่วนหนึ่ง ก็แบ่งตำลงไปเนาะค่ะ ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยก็ สิมาใส่กับน้ำยานางเนาะ เอาน้ำยานางลง พอเรียบร้อยก็ สิไปตั้งไฟนะคะกวนไฟ อ่อนๆกลางๆเนาะค่ะ พอเดือดแล้วก็สิใส่เนื้อหมู ค่ะ เมื่อหมูสุกนี่ก็ใส่เห็ดนะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ก็สิมาคน คอยคนอยู่นี่นะคะ มันทุกอย่างมันสุกโอเคแล้วนะคะ อันดับสุดท้าย คือใส่ปลาแดกน้ำปลาแล้วก็ยังชิมเบิ่งก็ยังบ่เด็ดอยู่นะคะ ใส่ลงไปก็ยังจืดๆอยู่ อันดับสุดท้ายนี่คือใส่เกลือลงไปนะคะ พอใส่เกลือปั๊บโอเคเลยนะคะ นัว อันดับสุดท้ายนี่ก็สิใส่ผักติ้วนะคะ ใส่ผักติ้ว ใส่ใบผักอีตู่ ใส่ต้นหอมใบหอมนะคะ อันนี้ก็คือ ก็จะได้ยกลงแล้วเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือหน้าตาของอ่อมหวายเนาะค่ะ พอแกงแล้วเนาะค่ะ เรียบร้อย ก็เปลี่ยนจากหม้อดำมาใส่หม้อขาวนะคะ เพราะว่าอาหารการกินนะคะ สิแซ่บสินัวอยู่ที่องค์ประกอบนะคะ หม้อก็งาม ถ้วยก็งามนะคะ โอ้ย แฮ่งแซ่บตื่มกันเข้าไปนะคะ นี่คือบาง นี่สิบอกว่าบางคนเพิ่นสิบ่แกงสูตรนี้นะ เพิ่นสิแกง พอหม้อเดือดเครื่องปรุงหยังเรียบร้อย เนื้อหมูหยังเพิ่นสิถิ่มหวายลงเป็นอันเป็นอันเรื่องแบบนั้นก็เป็นความมักของไผของมันนะคะ แต่ว่าอันนี้สูตรอีแม่ของลิลลี่นี่ โอ้ย สุดยอดนะคะ ไผได้กินแล้วติดใจ <laughs> ค่ะ นี่คืออ่อมเห็ดนางฟ้าค่ะ หวายนิดเดียวเนาะค่ะ ลิลลี่สามารถแกงได้เป็นหม้อนะคะ แล้วก็มีความแซ่บนัวนำเนาะค่ะ โอ้ย ที่นี่สิตักเด้ค่ะ สิตักไปสู่กินเด้บาดนี้ ค่ะ กินได้เบิดบ้าน เบิดคุ้ม เบิดซอย ค่ะ โอ้ย ออกมาแล้วนะคะ แต่แซ่บขนาดเลย หาตอนหวายเบิ่งก่อนเด้อ นี่คือตอนหวายเนาะค่ะ ตอนหวายที่บ่ได้ตำนั่นนะคะ นี่คือ โอ้ย แต่แซ่บขนาดเลย ค่ะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆ ค่ะ นี่ก็คืออ่อมหวายเนาะค่ะ เอาเห็ดก่อน สุดยอด เพิ่นบ่ได้กินเสียใจเนาะค่ะ เอาให้เบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะ ฝีมือไม่เคยตก แกงหวายยำได้เนาะค่ะ แต่สูตรนี่แซ่บ สูตรอีแม่เนาะ คือหวาย บอกเลยว่าแซ่บ บางคนมันว่าคำเขาหน่อยพะนะ บางคนคำเขาหน่อยมาแต่ได้เนาะค่ะ แต่กับใหญ่ กับนี่คำใหญ่เลยค่ะ ต้นมะพริกข่อยลืมเอา ลืมตักใส่ ค่ะ อ่อมหวาย สูตรอีแม่เนาะค่ะ เป็นปู่ย่าผู้หญิงเนาะค่ะ ต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่างกับข้าวกับน้ำเนาะ เสน่ห์ปลายจวัก ผัวรักจนตาย เฮาตายเขาก็เอาเมียใหม่ซั่นตั๊ว เป็นจั่งซั้นเนาะ ค่ะ คือสิพอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ดับทิพย์แซ่บๆ นี่ ฝากกดเบิ่งกดชมกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้คนผู้ฮ้ายเนี่ย ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ